ดีกว่าเหนื่อยไหมครับบินมาไกลๆอย่างนี้
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะคะอ่ะจับมาหนึ่งคำถาม เอาละครับมาคำถามของน้องแพนเค้กนะครับ สงกรานต์ปีนี้น้องแพนเค้กอยากเล่นน้ำกับใครมากที่สุดเพราะอะไรคะ หนูอยากเล่นน้ำกับใครมากที่สุดครับ
กับพ่อกับย่าค่ะ
กับคุณพ่อกับคุณย่าทำไมถึงอยากเล่นน้ำกับคุณพ่อกับคุณย่าคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าอะไรคะ ทำไมหนูชอบเล่นน้ำกับคุณพ่อกับคุณย่าคุณพ่อใจดีเหรอคะ
ค่ะ
คุณพ่อใจดีคุณพ่อเคยซื้ออะไรให้หนูบ้าง ซื้ออะไรที่ผมหนูชอบที่สุดเลยอ่ะคุณพ่อซื้ออะไรคะ
ของเล่น
ของเล่นเหรอชิ้นที่หนูชอบที่สุดคุณพ่อซื้ออะไรให้คะ
เฟอร์บี้ค่ะ
ว้ายเฟอร์บี้พี่ยังไม่มีเลยเฟอร์บี้มันกินอาหารอะไรคะ มันกินอะไรเฟอร์บี้ จำได้ไหมหนูให้อาหารมันไหม
ใช่ค่ะ
ให้บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อย
วันนี้หนูให้อาหารมันหรือยัง
ยังค่ะ
ยังโอ้เดี๋ยวมันหิวนะปกติหนูเอาเฟอร์บี้ไปเล่นสงกรานต์ด้วยไหมคะ
ไม่
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวมันพังค่ะ
โอ้เดี๋ยวมันพังอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเอาไหว้สวยๆก่อนแล้วเดี๋ยวบินกลับไปนะคะเอาบินกลับไป ขอบคุณน้องแพนเค้กนะครับเอาละคะ และตอนนี้